สวัสดีค่ะ วันนี้อ๊อดก็นำคลิปผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งผืนนะคะพี่ๆนะคะ วันนี้เป็นงานสีธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติเป็นงานที่สวยงามมากอ๊อดก็เลยแบบ ชอบธรรมชาติเนาะอาจจะนำมาให้ชมบ่อยๆนะคะ แต่ว่างานก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ละผืนมีอย่างละหนึ่งผืนนะคะพี่ๆนะคะ อันนี้เรามาชมช่วงเชิงล่าง นะคะ ผืนนี้เป็นลายดอกมะเขือนะคะ ดอกมะเขือเขาจะ ลายสีสันเขาสวยมากงามมากเลยนะคะ เขาจะมีหลายๆดอกในในในผืนเดียวกันนะคะสำหรับลายมะเขือนี่ก็เป็นลายที่ ฮิตมากแล้วก็ลายที่ ถ้าท่านที่เล่นผ้าไหมก็ต้องแบบเออต้องมีไว้บ้างนะคะ <laughs> นะคะต้องต้องมองไว้บ้างนะคะสำหรับลายมะเขือนะคะ นี่ค่ะสีธรรมชาตินะคะก็จะออกอยู่ในโทนสีนะคะเดี๋ยวออดมา พามาให้ชมโทนสีนะคะ จะเป็นการย้อมสีชมพูครั่งนะคะครั่งแล้วก็ส่วนส่วนตรงนี้จะเป็นสีออก น้ำตาลเข้มๆจะเป็นงานหมักโคลนที่เส้นไหมก่อนเนาะแล้วก็ฟอกขาวด้วยนะคะ แล้วก็จะมีดอกตรงนี้จะเป็นแซมสีเขียว เขาจะมีหลายดอกมากๆเลยนะคะตรงนี้ด้วยนะคะ คือคือในผืนหนึ่งเนี่ยจะมี หลายดอกมากนะคะสลับกันอย่างนี้เลย เรียกลายดอกมะเขือนะคะเนี่ย ดอกมะเขือเป็นเป็นผ้าที่งามนะคะดอกมะเขือ นะคะ นี่ค่ะภาพชัดๆเลยนะคะ ภาพใกล้เลยจะเห็นได้ว่าอยู่ในโทนออกชมพูเหลืองนะคะมีมี มีเหลืองด้วยนะคะจะออกแบบขาวเหลืองๆนะ ค่ะสวยหวานละมุนเลยนะคะ เนี่ยสีจริงเนาะก็จะประมาณมองดู อยู่ในโทนสีเหลืองอมชมพูนะคะแล้วก็แซมเขียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะออกสีเหลืองๆนะคะพี่ๆนะคะเหลืองแล้วก็ชมพูนะคะแล้วก็เขียว ส่วนตรงนี้จะเป็นสีหมักโคลนนะคะ นี่ค่ะ หมักโคลนเขาก็จะสีเขาก็จะออกน้ำตาลเข้มๆนะคะ เป็นการย้อมแบบให้ให้เป็นแบบเหมือนหมักโคลนที่เส้นไหมอีกทีหนึ่ง นะคะสวยงามดอกมะเขือจะมีหลากหลาย หลายดอกอยู่ในอยู่ในผืนเดียวกันนะคะ เชิงล่างงดงามนะคะ มีสวยมากนะดอกมะเขือนะคะพี่ๆที่ยังไม่ไม่ไม่มีดอกมะเขือก็ฝาก ไว้ด้วยนะคะฝาก